ในบ้างวันนี้ศักดิ์เล็ก เป็นไงบ้างวันนี้
ก็ หรือว่าต่อยตามฟอร์มต่อยได้ตามที่ตั้งไว้
ตามฟอร์ม ครับ เป็นเรามั่นใจช่วงยกไหนศักดิ์เล็ก
ก็มั่นใจทุกยกครับ
มั่นใจทุกยก
ก็ก็ต่อยก็ต่อยไม่โดนนะ
อืม
มาบล็อกหมัดโดยเฉพาะเรา
ก็คือเราวางแผนมาคือกันหมัดอย่างเดียวเลย
กันหมัด
แต่ว่ายกห้านี่เตะขานี่มันยังไงวะ
มันโดนตั้งแต่ยกสี่
โดนยกสี่
โดนตั้งแต่ปลายยกสี่
แต่ก็แบบยังยืนอยู่ได้ไหวอยู่
ไหว หัวใจยืนได้หัวใจ ซ้อมดีด้วยวิ่งเยอะ วิ่งเยอะซ้อมซ้อมดีมันยืนได้อะ
คู่ชกหมัดหนักไหมครับผม
ก็หนักครับ เตะขาหนัก
ก็
พี่ก็มาหนัก
กัน กันหมัดได้ก็ถือว่ามั่นใจเลย
ใจครับ
เราชนะมากี่ไฟต์ได้เนี่ย
มาก็ ก็ ชนะมา สองก็แพ้หนึ่งก็มาชนะอีก
ฟอร์มเราแบบสลับนะนุ่มๆเอ่อไม่เปรี้ยงไม่ปร่างครับผม
สี่ ได้ สี่ไฟก็ชนะสามแพ้หนึ่ง
อ่า
ไฟต์นี้เรามาใช้เกียรติทรงฤทธิ์ไฟต์แรกไหมไฟต์แรกเป็นไงบ้างครับเกียรติทรงฤทธิ์
ไฟแรกครับ ก็ ทำถือว่าแจ้งเกิดกับค่ายเกียรติทรงฤทธิ์ได้เป็นไฟแรกที่ใจเกียรติทรงฤทธิ์
พอใจผลงานตัวเองไหมวันนี้
ก็พอใจครับ
มีจุดไหนที่ยังต้องปรับปรุงไหมไฟต์นี้
ก็มี มันก็ต้องปรับทุกไฟครับแล้วแต่เจอคู่ชกไปว่าวันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีครับ พอใจครับผลงาน
ครับผมอ่ะวันนี้อยากขอบคุณใครบ้างครับ
ก็ขอบคุณซ้อยขอบคุณนาเบนและขอบคุณทุกคนครับ ในค่ายขอบคุณอาจารย์เอครับจะจะเป้าตีได้ทุกอย่าง มีพี่น้องๆในค่ายเกียรติทรงฤทธิ์ทุกคนครับ ก็ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผมบรรยากาศหลังเกม